Young Thai Artist Award สองพันสิบเอ็ด เวทีการประกวดศิลปะระดับเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ประกอบด้วยสาขาศิลปะสองมิติ ศิลปะสามมิติ ภาพถ่าย ภาพยนตร์ วรรณกรรม และการประพันธ์ดนตรี ชิงเงินรางวัลกว่า สองล้านสี่แสนบาท พร้อมทัศนศึกษาต่างประเทศ กำหนดส่งผลงานเดือนตุลาคมนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ฟาวน์เดชั่น ดอท โอ อาร์ จี จัดโดยมูลนิธิซีเมนต์ไทย
คุณผู้ชมครับและในช่วงสาธุสกิจในวันนี้เราก็ขอแวะเข้าร่มบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะมานั่งคุยกับน้องแซนและน้องเค้กกันเลยดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดวิธีการเป็นนักประดิษฐ์อะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ขอถามน้องแซนก่อนเลยว่า
ครับ
นักประดิษฐ์ที่ดีในในสายตาของแซนเนี่ยเป็นแบบไหน
ก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลาครับแล้วก็เป็นคนที่รวดเร็ว
รวดเร็ว
ครับ
รวดเร็วและตรงต่อเวลา
ครับ
และวิธีหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้ล่ะเนี่ยสมมุติว่ามัน กำเนิดเป็นเครื่องอะไรอย่างนี้มาเนี่ย น้องเค้กมีวิธีหาแรงบันดาลใจในการเป็นนักประดิษฐ์ได้จากที่ไหน
ได้จาก สิ่งรอบตัวเราครับ
อืม เช่น
เช่น ของที่อยู่ในรอบตัวเราต่างๆครับ
อ๋อคือคือ น้องน้องน้องเค้กกำลังจะหมายความว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจได้หมดถ้าเราสังเกต
ครับ ครับ ครับ
อืมแล้วของเครื่องระบายน้ำท่อระบายน้ำในนาข้าวเนี่ยครับ ไหนเล่าถึงความสำเร็จของมันให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงแล้วบ้าง
ความสำเร็จคือ
อืม
คือว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ
ตอนนี้ใช้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงก็เอาไปใช้ในนาด้วยใช่ไหม
ยังครับเราเราเพิ่งจะทำครับ
อืม อื
ทำได้ยังประมาณสองสามเดือนแล้วตัวนี้ที่ได้
ม อ่า ครับ
ครับ
แต่เรื่องของรางวัลที่ไปวชมาได้รับรางวัลอะไรไหมครับวันนั้น
ก็ไม่ได้ครับแต่ว่าได้ตัวอื่นตัวนี้ไม่ได้
ตัวนี้ไม่ได้
ครับ
เอาถ้างั้นถามต่อเลย ยังจะทำต่อไหม ไม่ได้หรอ
ก็คิดว่าจะทำต่อครับ
เอาทำไมอ่ะเราไม่ได้รางวัลนะ
ก็ เราต้องสู้ต่อไปครับ
ครับพยายามต่อไปครับ
ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ดีงาน
นี่คืออมตะวาจาเป็นประโยคที่คลาสสิกมากนะครับคุณผู้ชมแต่ทุกคนรู้คำคำนี้
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะครับแล้วก็น้องแซนกับน้องเค้กยืนยันว่าจะพยายามต่อไป
ครับ
ครับ
ทีนี้ ตั้งแต่วันแรกเลยที่เริ่มเป็นนักประดิษฐ์นี่จนถึงวันเนี้ย เราได้อะไรจากมันมาบ้าง
ก็ได้ความรู้ครับได้เจอคน ได้รู้ว่าได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืมเปิดโลกเนาะ
ครับ
น้องเค้กอะ จากวันแรกจนถึงวันนี้ แน่นอนว่าบางทีเราต้องเอ่อเสียเวลาส่วนตัวไปกับการที่มาเป็นนักประดิษฐ์อาจจะเบียดบังเวลาส่วนตัวไปบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย ถึงวันนี้แล้วน้องเค้กคิดว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราทำ โครงงานนี้มันเป็นมันมีประโยชน์ครับ
อืม อืม มันใช้งานได้จริงช่วยชาวบ้านได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วถึงมื้อนี้น้องอยากขอบคุณไผที่ว่าโครงงานตัวนี้สำเร็จขึ้นมาแล้ว
อืม
เป็นพิเศษอยู่บ่
ก็ ก็อาจารย์เดชซ้อนนะครับที่เพิ่นให้ความร่วมมือมาตลอดแล้วก็ให้ครับเป็นคำปรึกษาครับ
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือในยามที่มีปัญหาเพิ่นก็
อืม
ช่วยดูแลครับ
อืมอืมอาจารย์เดชสอนนะครับ
ครับ
ท่อระบายน้ำในนาข้าว เลือกระดับน้ำได้ในส่วนตรงนี้ คือเด็ก ได้พบในชีวิตประจำวัน และปรากฏว่าคือระดับน้ำจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็ มีแนวคิดว่าทำยังไงจึงจะให้ระดับน้ำในนาข้าวเนี่ย เหมาะสมในภาวะที่ต้นข้าวเจริญงอกงามได้นะครับ เด็กก็ได้นำเอาแนวความคิดตรงนี้มาปรับใช้นะครับโดยผลิตเครื่องมือแทนที่จะใช้กระบอกไม้ไผ่เหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ใช้วาล์วปิดเปิดคล้ายก๊อกน้ำ แต่ปรับใช้นะครับ หากว่า เรานำสู่ แนวทางพัฒนาต่อไปนะครับที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วย ก็จะทำให้ในนาข้าวเราเนี่ยมีระดับน้ำที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ ทำให้นำสู่ การค้า เศรษฐกิจทางด้านการ ผลิตสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่มาทดแทนสิ่งเก่าๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่เด็กเราได้นำเอาสิ่งที่พบเห็น แล้วก็นำมาแก้ปัญหา ในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยครับ
แรงบันดาลใจช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งที่อาจจะยังเป็นนักคิดอยู่แต่ยังไม่กล้าลงมือทำ น้องแซนมีอะไรจะพูดกับคุณผู้ชมเชิญครับ
ก็ความมันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
แค่นั้นเองน้องเค้กครับ
คือ เวลาเราจะทำอะไรเราต้อง ทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ โดยการทำให้ นั้น ได้ ค้นคว้าหาความรู้ต่างๆครับ
อืม ตั้งใจทำให้จริง
ครับ
และเดี๋ยวมันสำเร็จเอง
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่พาพี่มาลุยทุ่งลุยสวนนะครับขอบคุณ ขอบคุณสถานที่นะครับนี่คือไร่ของ
ของ นายสมพรชัยรักษ์
อ่านะครับก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ไว้ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อที่นาสวยๆให้เราได้ไปถ่ายทำกันนะครับแล้วก็ หวังว่าวันหนึ่งสาธุประดิษฐ์คงจะได้กลับมาสาธุน้องทั้งสองคนอีกในนวัตกรรมใหม่ๆที่ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยชุมชนของเราอย่าท้อนะครับสู้ต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับสาธุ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 ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรออยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆจากปลาปากมีอะไรมาประดิษฐ์ให้เราดูอย่างง่ายๆได้นะและคุณผู้ชมก็สามารถทำตามเองได้ด้วยบอกใบ้สักนิดเดียวครับสองพระเอกนี้อีกแล้วครับท่านท่านั้นแล้วพบกันในช่วงสาธุส่งท้ายครับ
สาธุ
และช่วงสาธุส่งท้ายในวันนี้สนับสนุนโดยซิริโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดนะจ๊ะและก็อย่างที่บอกครับน้องสองพระเอกของเรา
ครับผม
น้องแพนเค้กเอ้ยน้องแซนกับน้องเค้กนะครับจากปลาปากวิทยาวันนี้ก็เหมาโซโล่เลยนะครับ
แซนเค้กครับ ครับ
วันนี้น้องสองคนนี้จะมาทำอะไรให้เราดูครับน้องเอกครับ
ครับเครื่องช้อนปลาและปลาไม่ตาย
เครื่องช้อนปลาแล้วปลาไม่ตาย
ใช่
มันมันเป็นยังไงครับเออเออ
มันเป็นยังไงครับ
ก็เวลาเราตักปลาครับ
ครับ
ปลาปลาก็จะลงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่ครับแล้วก็เวลาเราจะเอาไปใส่อะไรภาชนะหรือว่าโหลแก้วแล้วก็เปิดตรงนี้ออก
ครับ ถ่ายปลาออกใช่ไหม
ครับเปิดเปิดฝาตรงนี้ออก
ไม่ต้องเททิ้งเลยเปิดฝานี้ออกนี่ลงสไลเดอร์มาตามนี้เลยคุณผู้ชม
ครับ เปิดฝาออกครับแล้วปลาก็จะลงมาตรงนี้
แหม ช่างคิดอ่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ก็ อธิบาย
ตาย
ได้
อ๋อยังนะ
อย่างแรกครับอย่างแรก
เออพูดแล้วก็ผลอย่างแรกมีอะไรอ่ะน้องเอกอธิบาย
ครับอย่างแรกนะครับก็นี่นี่คืออะไรครับ
ครับ นี่คืออะไรครับ
ขวดครับคอขวด
ขวดไงฮะไม่รู้จักเลย
ขวด ขวดขวดเราทำยังไงครับ
ครับ
แล้วก็นำมาตัดเอาส่วนหัวของมันนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง
ตัดเอาส่วนหัวประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เจาะ
เจาะ
เจาะรู
ครับเจาะรู
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะใช้ได้สอดเข้าไป
อ๋อร้อยตะข่ายเข้าไป
ครับเราจะขายแบบนี้ครับ
ให้มันติดกันใช่ไหมและมีอะไรครับอุปกรณ์
ก็จะมีลวดครับเรานำมางอมันเป็นแบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้ครับ
เหมือนสวิงกันเนาะ
ครับ
เหมือนสวิงแล้วก็เข็มกับเชือกนี้เนาะ
ครับ
ครับ
นี่
ก็
อะไรครับ
ตาข่ายแหง
ตะข่ายครับ
นะ
ตะข่ายครับ
แหง
ครับ
แปลว่า
ตาข่าย
ตาข่ายภาษาอีสานวรรณคำวันนี้แหงแปลว่าตาข่ายโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วลงมือให้พี่ดูหน่อยครับ
ตาข่าย
ก็แล้วก็เอามาทำแบบนี้ก่อนครับทีแรก
อ่าอ่า เหมือนทำสวิงเลยคุณผู้ชมใช่ไหม
ครับเหมือนกันครับ
เออเหมือนทำสวิงตักปลาเลยก็คือเอามาล้อมใช่ป่ะล้อมล้อมแล้วก็ทำให้มันเป็นให้มันเป็นมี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 ก้นของตะข่ายลงไปเพื่อที่ช้อนปลาขึ้นมาคุณผู้ชมคงนึกภาพออกนะครับบ้านใครที่มีบ่อปลา มีอ่างหางนกยูงปลาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงในบ่อบัว
ปลาให้ ใช่ครับ
เวลาที่จะถ่ายน้ำหรือว่าอะไรนี่ตักเอาอันนี้ตักเลยได้ปลาไม่ตายไม่ต้องถ่ายด้วยเปิดเอานี้เอาและจะทำให้ปลาไม่
จากก็เลย ไม่ใช่ ตาย
เฮ้ย นี่นี่นี่คุณผู้ชม
บ้านพี่พี่เลี้ยงไหมครับบ้านพี่เลี้ยงไหม
อ่า ฮะ เลี้ยงครับ
เดี๋ยวพี่ลองไปทำดูนะครับ
ได้ครับเพราะพี่ก็ไม่อยากให้ปลาพี่
นะ ตาย
ตาย
<laughs> ครับ
ครับ เราก็พันเข้าไป นะครับ
เพื่อไม่ให้มันหาย
อ่า ร้อยเข้าไปนี่เอง ร้อยเข้าไปคุณผู้ชมร้อยเข้าไป
แล้วก็ทำแบบ
พอเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ
อืมนี่ฮะตรงที่ตรงที่ร้อยเข้าไปเมื่อกี้
ครับ
อ่าวันนี้แล้วก็ร้อย
ตรงนี้
ร้อย ร้อยหัวขวดเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับอ่าพอเราได้สวิงแล้วเราก็ร้อยหัวขวดนะฮะ พอร้อยหัวขวดเข้าไปปั๊บมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะ
ตักปลาครับ
ตักปลา
ครับอาจจะเป็นปลากัดหรือว่าปลาหางนกยูงก็ได้
ปลากัดนกยูงครับถ้าพี่ตักปลา ปลาช่อนได้ไหมครับ
ก็ได้ครับแล้วแต่ขนาด
ได้นะ อ๋อ
ครับ
ต้องถ้าถ้าเป็นปลาช่อนต้องใช้ถังสองร้อยลิตรเนอะ
ครับ
ครับแม่คุณผู้ชมครับแหมวันนี้เราก็ได้ภูมิความรู้ที่อาจจะดูเหมือนง่ายๆนะน้องเอกนะ
ครับ
แต่ว่าใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมครับจะเป็นรูปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่หลายขนาดนี่ต่างกันไปมากเลยอ่ะน้องน้องน้องเค้กถือถือของน้องเค้กไว้ อ่า นี่ดูดูดูมีหลายขนาดมากเลยนะครับที่ตักปลา แล้วปลาไม่
ตาย
คุณผู้ชมครับนี่ครับโอ้ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับน้องแซนน้องเค้กนอกจากจะพาเราไปลุยทุ่งแล้วก็ยังมาสอนวิธีเราทำสิ่งประดิษฐ์อย่างง่ายๆที่คุณผู้ชมและผมหรือคนที่สนใจสามารถเอาไปทำตามเองได้
ใช่
แล้วก็ช่วยให้ความสะดวกสบายแล้วก็การปลาตายด้วยนี่หลายๆท่านชอบเลี้ยงปลานะครับเอาไปทำได้ไม่หวง
อืม ครับผม
อ่าแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแซนกับน้องเค้กมากๆเลยนะครับพี่ก็มี
นะ เค้ก
gift set จากซิริโกะมอบให้เพื่อเป็นรางวัลให้เด็กเก่งของเราขออนุญาตมอบเลยนะครับขอบคุณครับ มองกล้องครับ
และเพื่อเป็นการยกย่องน้องๆนักคิดที่ลงมือทำ PSI Channel สารดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ขอมอบความสัตย์ล้านเปอร์เซ็นต์จากจานดาวเทียม พี เอส ไอ ให้กับโรงเรียนปลาปากวิทยาจังหวัดนครพนมไปเลยจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณทางรายการทุกท่านนะครับที่มาจากที่โรงเรียนปะปะกุยา ยินดีที่จะให้การ สนับสนุน เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมโครงงานนี้ไปตลอดนะครับไปเรื่อยๆนะครับซึ่งนักเรียนเราหลายคน ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในในโครงงานนี้นะครับได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษา ในสาขาที่เขาต้องการก็คือสาขาวิศวกรรม สิ่งแวดล้อมโครงงานและก็ ในสาขาอื่นๆที่เขาต้องการนะครับอันนี้เราเราภูมิใจมาก ถึงแม้เราจะเป็นโรงเรียนที่ ห่างไกลนะครับ ไกลเป็นเที่ยงมากนะครับปลาปากวิทยาเนี่ยแต่ว่าเราประสบความสำเร็จในเรื่องโครงงาน และก็เป็นโรงเรียนที่ ชั้นนำของจังหวัดนครพนมเกี่ยวกับเรื่องโครงงานนะครับเราเป็นเราเป็นตัวแทนของจังหวัดอยู่นะครับ ครับต้องขอขอบคุณทางรายการเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับสาระและความบันเทิงจากสาธุประดิษฐ์ในค่ำคืนนี้ของปลาปากวิทยานี่เป็นไงโอ้โหวันนี้นี่ขอบคุณน้องเอกมากๆเลยนะครับที่พาพี่ไปเหนื่อยไปร้อนไปลำบากลำบนครบเซตเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
วิทยา โอ้ย ครับผม
<laughs> แต่ว่าได้สาระและความบันเทิงมากมายเลยนะ
ครับผม
ทำให้รู้ด้วยว่าปลาปากวิทยานี้นอกจากที่จะมีพิธีกรเก่งๆที่มีแววอย่างน้องเอกแล้วนะครับแหมเขาไม่ค่อยเลยนะน้องเอกใส่แว่นแล้วพี่ดูป่วยไปเลยนะฮะน้องเอกครับ
โอ้ยเกินไปครับ
ยังมีนักประดิษฐ์
ครับผม
เก่งๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โอ้ย
ที่รอที่จะช่วยชุมชนของเรา
ครับ
นี่แล้ววันนี้ครับสุดท้ายเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราเริ่มจาก
ซิลิโก้สลายอบกรอบไม่ทอดครับ
สนุก ดอท คอม เว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมืองไทย
สยามพาร์คซิตี้ครับ
PSI Channel สาระดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จานดาวเทียม พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ปิดท้ายด้วยชุดระบบทีวีอพาร์ตเมนต์แบบสำเร็จรูป เอ็ม เทค เขารับประกันว่าชัดชัวร์ครับกลับมาพบกับรายการสาธุประดิษฐ์ได้ใหม่ทุกคืนวันอังคารเวลา
หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครับพี่
ทาง PSI Channel สาระดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
แยกย้าย